สายประมูลรถฟังทางนี้นะครับผมก็คลิปนี้จะมาแก้ปัญหาสำหรับใครที่ประมูลรถแล้วมันตันนะครับอ่ะคลิปนี้นะสำหรับคนที่ประมูลแล้วมันตันผมมีคำอธิบายมาให้ฟังนะครับ ว่าเราประมูลรถไปเยอะแล้วเนี่ยทำยังไงดีนะครับ
Artlist dot i o.
เราขายไปแล้วเนี่ยมันขายได้สูงสุดกี่คันมันประมูลทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ก็ผมไปเจอในนี้มานะฮะนี่หน้าตามันเป็นประมาณนี้นะครับ you have reached maximum of number of auction car this time period นะครับก็คือมันจำกัดแค่ ยี่สิบห้า คันนะครับ จากที่ผมอ่านมาจากที่นี่นะเนี่ยเขาไปถามว่าเนี่ย
Music licensing reimagined.
ผมมีรถ สิบห้า คันใน สามสิบ นาทีเงี้ยอ่าเขาก็บอกว่า ยี่สิบห้า คันคือขายได้ ห้าสิบ คันคือซื้อได้ต่อวันนี่ไงนี่ไงที่เขาบอกนะฮะ ยี่สิบห้า คันต่อวันนะครับ คือการขายนะครับ ส่วน ห้าสิบ คันต่อวันนะครับ ก็คือการซื้อนั่นเองนะครับ ในร้านค้าประมูลตัวนี้นะครับสำหรับใครที่จะประมูลก็อย่าลืมเช็คดูดีๆนะครับ ว่าเราขายไปกี่คันแล้วนะครับ ก็เข้ามาดูที่นี่ก็ได้นะครับผมเข้ามาดูที่นี่ก็ได้นะครับ ก็ไปที่ My Auction นะครับ มันก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ว่าเราขายไปเท่าไหร่ซื้อไปเท่าไหร่นะครับผมก็ลองนับนับดูนะฮะโอเคนะครับ
Artlist dot i o.
คลิปนี้มีประมาณนี้นะฮะส่วนใครที่ประมูลไม่ได้นะครับ ให้ไปดูคลิปแก้ประมูลไม่ได้นะครับ ผมลองเปลี่ยนเว็บเบราว์เซอร์ดูนะครับ แล้วค่อยไปทำตามคลิปผมนะ เว็บเบราว์เซอร์ก็จะเป็นพวก Google Chrome Microsoft Edge Opera Firefox อย่างเงี้ยครับ เปลี่ยนพวกนี้ครับ เปลี่ยนเราใช้อันแรกไปแล้วมันทำไม่ได้ก็เปลี่ยนไปนะครับ
Music licensing reimagined.
ไปใช้อันที่มัน ทำได้นะครับ ผมก็ลองดูนะครับผมถ้ายังทำไม่เป็นลองทักเข้ามาในเพจนะครับเผื่อจะมีวิธีแก้ให้นะครับ หรือจะแก้ให้เลยนะครับ ก็มีค่าบริการนะครับ สวัสดีครับ